วันนี้ผมจะมาล่าค่าหัวครับทุกคนด้วยการ spin เหมือนเดิม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับก็ช่วงนี้กำลังจะกลับมาลงเรื่อยๆนะครับผมก็ที่จะ spin วันนี้นะครับมีกันกับซอสนะทุกคนอย่างละสี่นะครับผมสาม สอง หนึ่งปึ๊บ ได้ดาบอะไรเอ่ยขอไม่ใช่ Dark Blade แล้วก็ไม่ใช่สามดาบอ่ะได้สามดาบ โอเคเราก็ได้คาตานะนะครับผมรีมูฟไปที่เหลือสามอันนี้เดี๋ยวก็ค่อยมาเล่นใหม่นะแล้วก็มีกันนะครับเราจะได้กันอะไรเอ่ยผมอยากได้กีตาร์ยังไม่ได้กีตาร์เลยอะดูสิเฮ้ยกีตาร์ตามคำขอเนี่ยกีตาร์ตามคำขอฮะเราได้กีตาร์จริงมาเราได้กีตาร์คู่กับสามดาบกีตาร์กับสามดาบมันเล่นยังไงวะเนี่ยดาบนะครับน่าน่าจะเล่นได้ความจริงผมว่าเซตนี้มันน่าจะเล่นโหดนะ เหมือนได้เล่นหลายวันเลยนะทุกคน เออไม่ได้เล่นหลายวันก็ยังอยู่อ่ะ เออไม่ได้เล่นหลายวันก็ยังอยู่เว้ยนะเดี๋ยว เรียบร้อยหนึ่งเอ้ยมันเร็วเกินไปหรือเปล่าทุกคนไอ้นี่ไม่รู้มันจะมาสู้ผมหรือเปล่า